สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 ครับวันนี้มี 8 คู่เช่นเคยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับคู่แรกวันนี้ครับเซกุนด้าดิวิชั่นเอลเช่เจอกับราซิ่งซานตันเดในเวลาตีหนึ่งราซิ่งเกมลีกพวกเขาไม่สามารถที่จะคว้าชัยมาต่อเนื่อง 4 นัดแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำประตูได้เลยครับตลอดทั้ง 4 เกมที่ผ่านมาวันนี้ต้องมาเยือนเอลเช่ที่มีผลงานการเฝ้ารังโมเมนตัมกำลังสวยเลยแหละครับผมว่าโอกาสที่ราซิ่งซานตาเดจะกลับบ้านไปมือเปล่าค่อนข้างสูงครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอลเช่ครับคู่ที่2ครับในรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวิตอเรียกิมาไรส์พบกับฟิออเรนติน่าในเวลาตี 3ถ้าดูจากอันดับแล้วตอนนี้ก็ไล่บี้กันอยู่นะครับวิตอเรียกิมาไรส์อยู่ในอันดับที่2ครับส่วนฟิออเรนติน่าอยู่ในอันดับที่3ครับห่างกันอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะฮะฟอร์มดีพอกันทั้งคู่เลยครับแต่ที่ดูจะไม่ค่อยสม่ำเสมอจะเป็นทางฝั่งของฟิออเรนติน่ามากกว่าครับทำให้ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะจบด้วยการเจ๊าเดือดกันไปค่อนข้างสูงครับวิตอเรียกิมาไรส์นั้นดูดีเกินกว่าที่จะแพ้ยับคาบ้านในวันนี้นะฮะถึงแม้ว่า3นัดหลังจะดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเกมเยือนทั้งสิ้นครับซึ่งวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็ผลงานการเฝ้ารังของพวกเขาเนี่ยในรายการนี้ก็ไม่แพ้ใครนะฮะและภาพรวมจากทุกๆรายการ8นัดที่ผ่านมาก็แพ้ไปแค่นัดเดียวในเกมลีกเท่านั้นครับซึ่ง6นัดหลังนั้นชนะไปถึง 5 เกมแล้วก็เสมอไปเพียงแค่เกมเดียวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปวิตอเรียกิมาไรส์ครับคู่ที่3ครับเรอัลเบติสเจอกับ HJK เฮลซิงกิถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสนั้นดูดีกว่าเยอะครับแต่ผมมองว่าช่วงหลังที่พวกเขาชนะมาเนี่ยไม่ได้ชนะแบบถล่มทลายแต่อย่างใดนะฮะโดยเฉพาะผลงานในรายการนี้ก็ยังดูขาดความสม่ำเสมออยู่พอสมควรครับเชื่อว่าเรอัลเบติสนั้นจะเบียดเอาชนะไปได้ครับแต่ไม่น่าข้ามโจทย์ที่ได้มาเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป HJK เฮลซิงกิครับคู่ที่4ครับไฮเดนเฮลเจอกับเซนกาเลนในเวลาตี 3เจ้าบ้านนั้นน่าจะปล่อยจอยได้แล้วนะครับเพราะว่าเข้ารอบเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมช่วงนี้ฟอร์มแย่สุดๆนะครับแพ้มา7นัดติดต่อกันถึงแม้ว่าจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่การต้อนรับการมาเยือนเซนกาเลนที่พวกเขายังมีความหวังเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเล่นเต็มที่แน่ๆครับสำหรับเกมนี้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรง่ายสำหรับไฮเดนเฮลแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเซนกาเลนครับคู่ที่5ครับราปิดเวนาเจอกับ FC โคเปนเฮเกนในเวลาตี 3สถานการณ์ของทั้ง2ทีมตอนนี้ก็น่าจะได้เข้ารอบแบบอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกือบ 100% ครับและถ้าเปรียบเทียบกันที่ฟอร์มปัจจุบันทีมเยือนวันนี้ฟอร์มร้อนแรงกว่าเยอะเลยนะฮะชนะมา6นัดติดแล้วมีโอกาสสูงครับที่ราปิดเวนาจะแพ้คาบ้านในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป FC โคเปนเฮเกนครับคู่ที่6ครับเชลซีเจอกับแชมร็อกโรเวอร์สในเวลาตี 3แชมร็อกโรเวอร์สตัวแทนจากไอร์แลนด์ครับผลงานดีนะฮะแล้วก็การันตีเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเล่น safe กันอยู่พอสมควรครับส่วนฝั่งของเชลซีเจ้าบ้านวันนี้ครับตำแหน่งจ่าฝูงของลีกชนะมาต่อเนื่อง5เกมติดครับยิงรวมไป21ประตูวันนี้น่าจะโชว์โหดส่งท้ายกับการเล่นในบ้านแน่นอนครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปที่เชลซีครับมาถึงคู่ที่7คู่เด็ดประจำวันนี้นะครับและก็เป็นคู่ที่ เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกับการทายสกอร์ครับว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการ EFL ครับเวลาตี 3เนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ โดยที่ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวมาแจกกันในกิจกรรมนี้ด้วยนะฮะ กติกาง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ทายสกอร์ของคู่นี้เข้ามาครับโดยการพิมพ์ลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ครับ แล้วอย่าลืมแคปรูปคำตอบในช่องคอมเมนต์เนี่ยส่งลงไปในกลุ่มอีกทีครับ เพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กับทีมงานของเรานะครับก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนตี 3ครับ ทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับ ส่วนแนวทางหรือว่าทิศทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราสำหรับคู่ VIP คู่นี้ครับ แล้วเจอกันในกลุ่มครับ คู่ที่8ครับในรายการโกปาอิตาเลีย อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับอูเดเนเซ่ในเวลาตี 3อูเดเนเซ่ฟอร์มนอกบ้านไม่ไหวจะเชียร์นะฮะ 5 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นวันนี้ต้องมาเยือนอินเตอร์มิลานที่เกมในบ้านนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยครับ ถึงแม้จะเป็นแมตช์กลางสัปดาห์และเป็นรายการบอลถ้วย และน่าจะมีการ rotation ทั้ง 2 ทีม แต่ยังไงอินเตอร์มิลานก็ดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอินเตอร์มิลานครับขอทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ทิศทางไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ